สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับมีอะไรแปลกๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ พักหลังมีอะไรแปลกๆมาให้ชมเยอะนะครับ ตัวนี้เป็น BATTERY TESTER นะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับ สายประกอบแบตนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะ บางทีงานแปลกๆก็จะรับไว้พิจารณาเหมือนกันนะครับ ใครมีอะไรแปลกๆนะ อยากจะส่งให้ซ่อมอ่าอยากจะส่งให้ซ่อมติดต่อมาได้นะ ลองอินบง inbox ทักไลน์ทักแชทมาคุยกันก่อนนะครับ ตัวไหนน่าสนใจอย่างเช่นพวกเครื่องแบตอ่าเครื่องชาร์จแบตแบบนี้ แล้วก็เครื่อง spot แบตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สนใจอยู่ใครอยากจะส่งมาซ่อมก็ลองติดต่อมาดูนะครับ โอเค มาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันนะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมก็อ่าระบบภายในมีปัญหานะครับ ชุดจ่ายไฟมีปัญหาชุดบอร์ดมีปัญหานะครับ เปิดเครื่องหน้าจอขึ้นแต่ backlight หน้าจออ่าอ่าข้อมูลด้านในจอไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าบางบางครั้งขึ้น บางครั้งไม่ขึ้น กดสั่งงานอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยกำลังทดสอบอยู่นะครับ ตอนนี้ทดสอบ discharge แบตอยู่ ตัวนี้เป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ ตอนนี้ทดสอบ discharge อยู่นะครับ ไอ้เครื่องพวกนี้นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ เขาจะเอาไว้สำหรับ discharge แบตเตอรี่คายประจุออกจากแบตเตอรี่ แล้วก็มันมีฟังก์ชันทั้งคายประจุออกแล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปได้ด้วยนะครับ โดยสเปคของมันสามารถ discharge ได้ สี่สิบ แอมป์แล้วก็ชาร์จได้ สี่สิบ แอมป์เหมือนกันนะครับ โดยสเปคของมันนะ ก็ ขนาด ควบคุมแรงดันที่ หนึ่ง เซลล์เท่านั้นนะครับ หรืออยู่ในย่านแรงดันไม่เกิน ห้า โวลต์นะครับ ใครจะไปชาร์จแบต สี่สิบแปด หรือหลายๆเซลล์อนุกรมกันแล้วไม่ได้นะครับ เขาจะออกแบบมาให้ ทำในลักษณะการขนานเซลล์หลายๆก้อนขนานกันไปหลายๆหลายๆก้อนแล้วเอามา discharge ออกเพื่อที่จะประจุกระแสเข้าไปใหม่เพื่อที่จะ balance เซลล์แบบนั้นทำได้ แต่ถ้าอนุกรมกันอยู่แล้วมันจะทำไม่ได้นะครับหรือไม่ก็ทำทีละเซลล์แบบนี้นะครับ การใช้งานนะครับก็หลากหลายฟังก์ชันนะครับ อย่างที่บอกนะครับหลักๆก็ สอง อย่างมี discharge กับชาร์จเข้าไปใหม่ discharge บางทีเพื่อในการ balance เซลล์นะครับ สาย พลังงานสายโซลาร์เซลล์หรือสายประกอบแบตจะรู้กันดีอยู่ เมื่อแบตลิเธียมใช้ไปนานๆบางทีระบบมันอาจจะมีปัญหา เซลล์แต่ละเซลล์แรงดันมันไม่เท่ากันนะครับ เซลล์แต่ละเซลล์แรงดันไม่เท่ากันทำให้เราต้องมา balance เซลล์ใหม่นะครับ ถ้า balance เราก็จับขนานทุกเซลล์ขนานเข้าหากันนะครับ แล้วก็ค้างคืนไว้คืนนึงแล้วก็ค่อยมาชาร์จ วิธีนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีอ่าเป็นหนึ่งวิธีที่ทำได้นะครับส่วนวิธีที่ดีเลยก็คือว่าเราขนานกันไว้แล้วเราจะต้องมา discharge ออกโดยเครื่องเจ้าแบบนี้นะครับหรือวิธีอื่นก็แล้วแต่ discharge ออกเพื่อที่จะคายประจุออกจากแบตจนเกือบหมดนะครับแล้วก็ชาร์จเข้าไปใหม่วิธีนี้จะทำให้มันเหมือนลักษณะของการฟื้นฟูเซลล์ใหม่นะครับคายประจุออกทั้งหมดแล้วก็ประจุเข้าไปใหม่นะครับใน โดยการขนานทุกเซลล์เข้าด้วยกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เปรียบเหมือนว่าเราคายประจุออกทุกเซลล์แล้วก็ประจุเข้าไปพร้อมกันทุกเซลล์แรงดันแต่ละเซลล์มันก็จะเท่ากันแบบเป๊ะๆเลยนะครับหรือห่างกันแบบน้อยมากๆทำให้เวลาเราเอาไปอนุกรมกันเอาไปประกอบเนี่ยเซลล์แรงดันแต่ละอ่าแต่ละเซลล์เนี่ยมันจะเท่ากันทำให้แบตใช้งานได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับเขาก็เลยมีเครื่องพวกนี้มาไว้ใช้งานนะครับตัวเครื่องสืบราคามาแล้วอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทเจ้าเครื่องนี้นะครับนะลูกค้าส่งมาซ่อมนะโอเคเดี๋ยวลองทดสอบฟังก์ชัน คร่าวๆดูนะครับตอนนี้ discharge อยู่ ห้า แอมป์นะครับเดี๋ยวผมกด on ตอนนี้ off แล้วนะครับเลิก discharge ทีนี้ผมจะชาร์จเข้าไปนะครับเราก็ต้องกดเซต กดเซตตรงนี้แช่ไว้นี่เนี่ยนะครับตรงนี้เป็น discharge อยู่นะครับเราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็น การชาร์จนี่นะครับ ซี วี นะ ควบคุมนะครับแรงดันคงที่นะ อ่าผมก็จะตั้งชาร์จไว้ที่ ห้า แอมป์นะครับแล้วก็ แรงดันชาร์จตรงนี้นะครับเราจะต้องชาร์จลิเธียมโพลิเมอร์หรือ เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยจะเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์ผมก็จะเพิ่มเป็น สี่จุดสอง นะครับ สี่จุดสอง โวลต์จากนั้นก็กดเซต ฟึบเนี่ยทีนี้เราก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยเราก็กด on ได้เลยมันก็จะทำการชาร์จนั่นเองนะครับเมื่อชาร์จไปจนถึง สี่จุดสอง โวลต์มันก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติเห็นไหมนี่ค่ากระแสก็จะขึ้นตรงนี้นะครับค่ากระแสค่อนข้างแม่นยำ ห้า แอมป์แบบแบบเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นค่าความจุที่มันจุเข้าไปในแบตนะครับลืมลืมให้ดูเมื่อกี้ตอนที่เรา discharge ออกมันก็จะนับความจุแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในตอนที่เรา discharge ออกเนี่ยนะครับมันมันก็จะสามารถดูได้เหมือนกันว่าแบตเรามีความจุเท่าไหร่โดยการชาร์จให้เต็มแล้วก็ discharge ออกให้หมดแล้วก็มาดูที่ค่าความจุตรงนี้เราก็จะรู้ว่าแบต เซลล์นั้นๆเนี่ยมีความจุเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่อง BATTERY TESTER ตัวนี้ก็เดี๋ยวส่งงานลูกค้าแล้วแหละซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับกะจะไว้ใช้งานซะหน่อยไหมนะครับพอดีว่าโปรเจกต์ทำเสร็จหมดแล้วเรื่องแบตก็ไม่ได้ใช้พอดีเดี๋ยวส่งให้ลูกค้าเลยนะครับถ้ามาช่วงประกอบแบตนี้จะดีมากเลยเครื่องนี้นะใครมีแบบนี้อยู่อยากส่งให้ซ่อมก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับพวกประกอบแบตเตอรี่ยกเว้น บี เอ็ม เอส นะครับติดต่อกันเข้ามาเยอะรับซ่อม บี เอ็ม เอส ไหม บี เอ็ม เอส มัน มันซ่อมยากนะครับชิปอะไรเป็นอะไรเฉพาะทางชิปก็ตัวเล็กมากๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบราคาของ บี เอ็ม เอส แล้วกับกับที่ต้องมานั่งซ่อมเนี่ยนะครับมันยังไม่ค่อยคุ้มก็อ่ะขออนุญาตนะครับ บี เอ็ม เอส ผมยังไม่รับซ่อมนะโอเคก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ